บอยร้อยเมีย
บอยร้อยเมียบอก
แมน
ฉายาเขาบอก
ฉายา
แล้วพี่ตุงล่ะ
บอยดอกคลัด
พี่ตุงอะไร
ไม่รู้ดิ
<laughs> โอ้ยทางนั้นดึงแห้งงี้ยัน
อะไรนะ
พี่ตุงไม่เอารถมาวิ่งกับเขา
อู้ยรถเยอะแยะ
เอาวิ่งกันสะท้อนว่าไง
ไม่
ไม่
จอดดีกว่า
เอานี่ก็จอดเดี๋ยวล่ะ
ไม่จอด
จอดรถก็เสีย
ไม่เสีย
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
ทำไมไม่เชื่อวะ
อย่างน้อยมันต้องมีหนูไปกัดสายไฟบ้างอะไรบ้างเลย
ใส่กับดักหนูเรียบร้อยหมดแล้ว
ผมไม่เชื่อ
มิม มิมเออ ไปไหน ไปไหน กลับบ้าน
เขาเรียกผู้จัดการเขาครับ
เฮ้ยรถเองไปทำไอ้สีอยู่ไหน
อูช่างแจ็ค
อยู่ตรงไหน
ไอ้บุรีรัมย์ โอ้โหครับทีเด็ดม้าขาวครับ
ที่เด็ดตรงไหน
เกาะโบปุ๊บ เอารถไปตุงไปเกาะด้วยวะ
ยังศึกษาอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวให้ม้าขาวมัน รอดก่อนเฮ้ยแซมออก ถอยชนนะเนี่ย เออ นอนนนดำซิ่ง โอ้ยนั่นตักไม้ใส่ไปเลยอ่ะ
โอ้ นี่ครับเบื้องหลังการถ่ายยูทูบของน้ำกรีนครับ
เบื้องหลังเลยเหรอ
เบื้องหลังเลย
เบื้องหลังเป็นยังไงอ่ะ
เบื้องหลังเป็นอย่างนี้เลย
อ้าวเอาแล้วครับเอาแล้ว
มันตัดด้วยมันตัดได้มันตัดได้ โอ้มาเร็วเลย
ไหน
มาแล้ว
โอ้อย่างนี้จะได้เที่ยวกันป่ะสทนกที่ใกล้ๆนี่
ใกล้ๆเลยเจอูโซทอต้มนุ่น อ๋อ อูต้มนุ่น
อ๋อ โชเฟอร์ตีนผีแล้ว
โดนละเอโมมี
หมอตาลครับ
หมอตาลเอาหัวมากลับรถข้างในเลยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ฝีมือเนาะ
ไม่มันกลับได้แล้วมันตีวงข้างๆก็กลับได้แล้ว
ไอเดียที่ดีมาก
ว่าจะถอยมาจากนู่นอย่างไกลโน่
แน่นอน
นั่นเลย
ไอฮิงก็อ่านเกมเก่งครับ ในการขับรถครับ ใช่ไหมฮี
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ขับรถอะแซะกระบะบ้างสิแซะกระบะหน่อยกระบะไม่แซะเลย
ดูควายแต้มก่อนเขาว่าอย่างนั้นไปดูของเขาทำไมอ่ะ อ๋อของมันยังไม่แซ่เลยเลียนแบบเขาเหรอ
เนี่ย รถมี2 คันครับแต่รถได้ทำงานคันเดียวครับ
ฮะอีกคันไปไหนน้องชายเขา
อีกคัน นอนไม่ตื่นครับ
อ๋อนอนไม่ตื่น
ตายเลยตายตาย
พี่ชายเขาก็จะขยันมากแต่น้องชายไม่ค่อยขยันเท่าไหร่
พี่ชายขยันครับมีครอบครัวแล้วต้องขยันครับ มีรถเป็นของตัวเองต้องขยัน
แม่นบ่
ไม่ขยันก็ไม่มีเงินส่งงวด
อะไรต้อมมันรถของตัวเองทำไมมันไม่ขยันล่ะ
อันนั้นแล้วแต่เขา
<laughs> อะไรแต่เขา
ในความคิดของเรานะ
อ๋อในความคิดของไอฮีใช่ไหม
เรามีรถเราต้องขยัน
ก็เลือกฟังดูครับต้องขยันครับแต่ช่วงนี้ไอฮีก็ รถทำสีอยู่ก็เลย กระดิกตัวไม่ได้
จอดครับ รถทำสีอยู่ก็
โอ้ยทำไมมันดังฮึดฮึดฮึดแบบนั้นน่ะ
เกานาเหมือนปั๊มอันนั้นอ่ะเขาจะไอ้รถเกี่ยวอ่ะเกานารถเกี่ยวฟุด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 
ปั๊มอะไร นี่นะ
<laughs> เฮ้ยแฟลตด้วย
โอ้ยระวังชนกันเด้อลูกพี่
แฟลตสังกัดได้จึงครึ่งว่ะ
แดงชึ่งคืนครับอันนั้นเหลืองอารามงามเท
อันนี้หมอความครับ หมอตาลนะฮะ
โอ้ยปู้ โอ้ยขึ้นเกียร์อะไรวะ
ขึ้นเกียร์หนึ่งเลยขึ้นมาเบาเลยครับปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยไม่ไหวเว้ย แย่แล้วอ้าวไม่ไหวเว้ย โอ้โอ้โอ้ เทอร์โบไม่ไหวครับ โอ้โอ้โอ้หลบกันเลยหลบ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  ขึ้นเกียร์ไหนวะเนี่ย เกียร์สองบ่ ลองโอ้ยควัน
เนี่ยสองเลยวัว
เอ
ว้ายว้ายจีเด็ดมากเขา
อ สอง สับสองเลยครับ
ขึ้นสองเลย โอ้ตัวแรงตัวแรงตัวแรง ตัวแรงตัวแรง พี่ตุ้งยาว ดูพี่ตุ้งยิ้มอ่ะ
แรงตามตัง
พังตามตีนครับ อ้าวโตไปไหนน่ะ โอ้ย นี่ อันนี้เหลืองอร่ามครับ มาจากไหน เอ็กดัมปิ้งครับเอ็กดัมปิ้ง เอ็กดัมปิ้งมาจากไหนไม่รู้ครับ ห่วย เข้าไปจอดแนวนี้แล้วเขาจะจอดด้วยยังไงนี่หัวหน้า เอาครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับ ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ฮีงกี้ลิ้นซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ